สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ เราจะมาทำน้องกระต่าย bunny กันบ้างนะคะ น่ารักสุดๆเลยนะคะ เป็นกล่องจุ่มกล่องสุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูวิธีทำตามไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาฟองน้ำมาวัดกันกับกระดาษก่อนทุกคน แล้วก็ค่อยวาดแบบลงไปในกระดาษนะ แล้วก็มาลอกลายใส่ฟองน้ำอีกทีนึง เห็นไหม สุดแสนจะง่ายใช้คัตเตอร์ระวังระวังนะคะ ไม่งั้นมันจะกรีดเข้ามือได้เพราะว่าคัตเตอร์เราคมมากๆทุกคน เวลาเราจะตัดให้หน้าเขากลมๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆเอียงกรรไกร สี่สิบห้า องศา แล้วมันถึงจะเอียงขึ้นไปได้นะ แต่ถ้าอันไหนที่จะตัดเป็นตรงๆ เราสามารถตัดตรงๆได้เลยนะ สมมุติเราจะโค้งหน่อยแล้วก็สามารถที่จะกลับฟองน้ำมา ต้องโค้งทั้งสองด้านนะ ตอนแรก Papapha ทำด้านเดียวนะ มันไม่ค่อย smooth อะทุกคน ต้องทำทั้งสองด้านซึ่งจะเป็นงานหนักหน่อย <laughs> พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้กาวนะคะ กับสีอะคริลิกนะคะ มาผสมกันแล้วก็ทาเนาะ ทาประมาณข้างละประมาณ สองสาม รอบได้ค่ะทุกคน ประมาณนี้ แล้วเราก็จะลงสี Papapha อยากให้เป็นสีฟ้าแบบพาสเทลพาสเทลหน่อยก็เลยผสมสีขาวเข้าไปอีกนะคะ มันก็จะค่อนข้างเป็นพาสเทลนิดๆหน่อยๆแบบนี้ ก็ได้กว่านี้อีกอะไรอย่างนี้เนาะ ใช้ปากกาหมึกเจลนะคะ วาดหน้าเขาเป็นแบบไปก่อนทุกคน ว่าเราจะเอาแบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยลงสีลงไป ผมเขาเป็นสีอะไรแบบนี้สีส้มๆ หน้าเป็นสีเนื้อเนื้ออย่างนี้เนาะ ตรงนี้เป็นผ้ากันเปื้อนเขาก็ลอกอะไรเขาเรียกว่าไง เขียนแบบลงไปก่อนเนาะ ตอนแรกอะว่าจะเอาเพียวๆ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ Papapha ก็เลยลองวาดดูเป็นเหมือนแบบเป็นมิติเข้าไปอะน่ารักดี แล้วก็แค่เติมแต่งเข้าไปเนาะ ทำหูให้เขาอย่าลืมใส่สีขาวด้วยนะ เราดูตามแบบเลย ผ้ากันเปื้อนลงสีขาวเนียนๆไปก่อน แล้วเราก็ค่อยมาเขียนอีกทีเห็นปะ แล้วเราก็จะใส่สีชมพูเพื่อจะเป็นการเหมือนเขาเรียกว่ายังไงอะขีดตาตารางเนาะ แต่งหน้าน้อง <laughs> เขียนหน้าน้องลงไป ซึ่งเราก็เขียนตามแบบเลย น่ารักไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเห็นไหม แก้มสีชมพูแค่เนี้ยเสร็จแล้วน่ารักอะ
ไงบ้างคะทุกคนชอบไหมคะ ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าน้องมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำทะเลนะทุกคนจึงอยากทำให้ครบเลยนะคะ ทั้งหมดกี่ตัวนะหก หกตัวได้มั้งนะ ถ้ายังไงเราจะมาเริ่มบีบกันนะ ให้ดูรอบๆ คือเราทำเป็นสีฟ้าแล้วก็เขียนแบบขึ้นมาเนาะ กดเลยนะ ว้าย อะไรพี่พาทิ้งน้องทำไม เอาลืมจิ้มตาสีขาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจิ้มตานิดนึง เอาพี่พาได้เหรอ พยายามใช้ไม้แหลมนะคะ ทุกคนไม่ไปใช้อย่างอื่นเนาะ ไม่งั้นมันจะจิ้มไม่โดนจุดที่เราต้องการค่ะ นี่ประมาณนี้นะ เห็นปะพอมีลูกตาขาวๆเล็กๆขึ้นมานะ น้องจะหน้าเปลี่ยนเลย จะน่ารักมากกว่าเดิมประมาณ สามพันร้อย เท่า สามพันห้าร้อยเท่าอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนมาเรามาบีบอีกทีบีบ น้องค่อนข้างที่จะ slow มากก็ไก่ล้านตัวพยายามจะไม่ไปบีบตรงสีขาวนะคะ ไม่งั้นเลอะแน่นอน นี่ดู ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจนำเหนอมากเลย คือน้องน่ารักสุดจริงน่ะ บีบไปตรงไหนก็นุ่มนิ่ม บีบไปตรงไหนก็นุ่ม slow ไปหมดเลยทุกคนนี่ รักกันชอบกันอย่าลืมกดใจและกดแชร์ให้ด้วยนะคะค่ะจะเอาอะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามให้ดีนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ